おい、リンリン。楽しいな。おい、お前らの力見せてみろ。消えろ。はあ、始めよう。暴力の世界。うわ、楽しいな。おさて、ラグナロク。
ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูกาชานะครับ มีไคโดเข้านะครับ ไคโดนี่ตัวนี้ นี่ skill แรกนะครับ นี่เป็นกระโดดทุบนะ แล้วก็นี้โจมตี ระยะไกลนะครับเดี๋ยวดูใหม่ กระโดด teleport มาทุบนะครับ แล้วก็ใช้ปลา เรียกว่าไง ลมหายใจมังกรนะถ้าใน อนิเมะนะครับ ศึกสัตว์ประหลาดแห่งโฮนิกาชิมะนะครับตัวนี้แล้วก็จะมี บิ๊กมัมนะครับ นี่แม่ใหญ่ โอลิ รันโอลินนะครับ skill ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ชาร์จแล้วก็ยิงเข้าไปตู้ม แล้วก็มี ขี่โพมิทิอุสนะตัวพระอาทิตย์อะ แล้วก็ลอยได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู นี่ มันจะเป็น สายเขียวนะครับเป็นสายชิงธงนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้โหหางค่อนข้างยาวเลยนะ นี่รูปนี้สวยนะแต่พอไปเล่นตัวละครผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันดูแบบแปลกๆอ่ะมันไม่ค่อยเท่ <laughs> แต่ว่าในฮาคินะครับ ฮาคิเกาะกับฮาคิราชันนะครับอ๋อ ค่อนข้างสวย skill แรก นะครับ หาก มีเขตสมบัติของทีมศัตรูนะครับเราจะเคลื่อนที่ไปยัง สมบัติที่ไกลตัวเองที่สุดนะครับทั้งยังสร้างความเสียหายระยะกลาง เป็นการโจมตีระยะกลางนะครับแต่ว่า teleport นะครับ teleport ไปยัง เขตสมบัติ ที่มีธงของศัตรูนะครับที่ไกลตัวเราที่สุดไม่ใช่ที่ไกลที่สุดนะครับไกลตัวเราที่สุดนะครับ พลังก็จะไม่สน พลังป้องกันนะ แล้วก็ความเร็วลดลง 30% โอ้ ค่อนข้างดีนะ ต่อมานะครับ skill ที่2สร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกลในขอบเขตที่กำหนด นะครับและซัด ปิวนะครับศัตรูอีกทั้งยังมอบโอกาสสถานะไม่สามารถฟื้นฟู ให้ศัตรูที่ได้รับความเสียหาย หากโจมตีศัตรูที่มีพลังชีวิตเหลือ 70% ขึ้นไป ของพลังชีวิตสูงสุดจะมอบความเสียหายคงที่ ความเสียหายจะไม่รับผลเพิ่มความเสียหาย critical หลังจาก skill ทำงานจะไร้เทียมทานโอเค เมื่อใช้ skill นี้นะครับเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากศัตรูนะครับ แล้วก็มอบสถานะ คล้ายๆกับ แชงค์นะครับที่ว่าหลอดเลือดเราอ่ะ มันจะไม่สามารถฟื้นฟูได้นะครับมันจะโดนตัดความยาวของหลอดเลือดไปด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ค่าเสียหายเนี่ยจะเป็นค่าเสียหายที่คงที่นะครับ โอเค ความเสียหายเพิ่มขึ้น 5,000 ซัดปิวจะไม่สามารถฟื้นฟูได้ 100% โอเค ประมาณนี้นะครับเป็นตัวที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งเลยนะ passive ก็เพื่อนๆก็ไปอ่านกันเอาเองนะครับ ผมว่า มันเป็นตัวที่น่าเล่นนะครับแต่ว่ามันไม่เท่เท่านั้นเองแต่อาจจะเท่สำหรับคนอื่นนะสำหรับผมผมว่ามันไม่เท่แค่นั้นเอง ผมชอบไคโดร่างนี้มากกว่านะเนี่ย เพราะว่ามันแปลงเป็นมังกรได้ครับค่อนข้างสวยเลยแต่ผมยังไม่มีนะ ยังไม่มี แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มาใหม่นะครับมาคู่กันเลยนะครับก็คือนี่ แม่ใหญ่นะครับบิ๊กมัม นะครับ เป็นร่างที่ ฟูลแล้วใช้ทั้ง สายฟ้าแล้วก็ไฟนะครับแล้วก็มีดาบมีหมวกเรียบร้อยเลยนะครับ ไอตัวสายฟ้านี่จะเป็นตัวใหม่นะครับมันตัวใหม่ ตัวเก่ามันจะเป็นซุดนะนี่ตัวใหม่ skill ก็ประมาณนี้อย่างที่เห็น skill ที่เขาโชว์ไปนะครับสร้างความเสียหายให้ศัตรูอยู่ในระยะไกลขอบเขตที่กำหนด ลดความเร็วนะ ติดไฟด้วย โอเค จะขี่โพมีธีอุสและสไตล์การเปลี่ยนจะเปลี่ยนร่างได้ด้วยนะครับเปลี่ยนร่างได้ด้วย ก็ที่บอกว่า ขี่ไอ้ลูกไฟนะครับก้อนเมฆไฟนะครับแล้วก็มีการ โจมตีลูกไฟออกไปด้วยนะครับ มีอะไรต้องโจมตีระยะไกลเนาะ แล้วก็มอบสถานะไฟด้วยแล้วก็ลดความเร็ว skill ที่2สร้างความเสียหายต่อเนื่องให้ศัตรูระยะไกล ไม่สนพลังป้องกัน เมื่อใช้ skill เราจะได้รับสถานะไร้เทียมทานด้วยนะครับไม่ได้รับความเสียหายนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นท่าที่ ฟิวชั่นอาวุธทั้งหมดแล้วก็ปล่อยลำแสงตรงออกไปเหมือนในอนิเมะเลยนะครับไม่สนพลังป้องกัน ก็2ตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นนะ passive ก็ดีนะครับ ฟื้นฟูเกจให้ยาวขึ้นได้อีกด้วยนะครับ ป้าแกก็ค่อนข้างน่าสะสม นะ ผมว่าควรมีเลย2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งป้องกันตัวหนึ่งชิงธงโอ้ใช้ได้ นะครับหรือว่าจะเล่นธาตุเดียวกัน นะครับแต่ป้าตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับนี่ป้าตัวนี้ ผมเห็นเขาเล่นไอ้ โหมดกิจกรรมนะครับฟ้าผ่าอะไรสักอย่าง นะก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ2ตัวนี้ใครได้แล้วก็ลองเอามาอวดกันได้มาคุยกันได้นะครับส่วนตัวผม ยังไม่มีเลยสักตัวหนึ่ง นะแต่คงไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับนี่ นะครับเล่นแล้วเก่งไหมชอบไหมนะครับลองคอมเมนต์ดูว่ามันไม่เก่งยังไงมันเก่งยังไงนะครับหรือว่าชอบก็เลยเล่นประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ